นักท่องเที่ยวลงมาจากเรือนินเนอร์นะครับ นี่นะครับกระทง ไปแล้วเราเดินไปดูอ่าบริเวณหน้าห้างนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าวทองตอนนี้ท่องก็อยู่ที่ ท่าเรือไอคอนสยามนะครับสำหรับคลิปนี้ว่าวทองก็จะพาทุกคนมาเบิงอ่า ลอยกระทงนะครับ วันนี้วันที่สิบห้านะครับ อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ ไปเดี๋ยวว่าวทองจะพาเดินชมภายในงานนะครับ นี่นะครับ ตรงที่เขาลอยกระทงนะครับ ที่มีไม้นะครับ แล้วก็จะมีตะกร้านะครับลงไปวางนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงโลนนะครับ นี่ก็เป็นเรือนินเนอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า คนที่มารอขึ้นเรือนินเนอร์นะครับ คนเยอะทุกวันนะครับ ตรงนี้เป็นที่อ่าขึ้นเรือนินเนอร์นะครับ เขาก็จะมารอขึ้นเรือตรงนี้นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้านะครับ อันนี้บรรยากาศลอยกระทงนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่บ่าวทองไหลมาเห็นนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้มานะครับ คนก็จะเยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ คนเยอะมากนะครับ เดินแทบไม่ได้นะครับ ผู้นักท่องเที่ยวแบบ เต้นบนเรือเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวทองจะซูมให้ดูนะครับ บรรยากาศบนท่าเรือนะครับ ในค่ำคืนลอยกระทงนะครับ
ออกสู่ทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด และทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดไปสู่ถนนยมนครจะมีอยู่สองเส้นทางครับ และการอพยพทางเรือมีสองท่าเรือดังนี้หนึ่งเส้นทาง สอง อาคารไอคอนสยามอยู่ด้านหน้าซ้ายมือของท่านนะครับ เส้นทางคอนโดแมกโนเลียวอเตอร์ฟรอนต์เรสซิเดนซ์อยู่ด้านหน้าขวามือของทุกท่านครับสำหรับท่าเรือสองท่าเรือครับได้แก่ท่าเรือหนึ่งเพื่อออกท่าเรือครับและท่าเรือสีทองจะอยู่ด้านหลังซ้ายมือของท่านและท่าเรือสี่เพื่อออกท่าเรือสี่บูรพาจะอยู่ด้านหลังซ้ายมือของท่านครับ
นักท่องเที่ยวลงมาจากเรือนินเนอร์นะครับ นี่นะครับกระทง ไปแล้วเราเดินไปดูอ่าบริเวณหน้าห้างนะครับ
ร้อนไหมเดี๋ยวไปเข้าห้องแอร์
ให้เดินหน้านิดนึงนะคะ เดินหน้าหน่อยค่ะ รบกวนเดินหน้านิดนึงนะคะ เหยียบหน้าทางเดินหน่อยนะคะ ด้านหน้าช่วยขยับหน่อยนะคะ ด้านหน้าค่ะ
No, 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 go straight, go straight, go ahead. Go, go, go. Ah, yes.
คนเยอะมาก
ขยับทางเดินหน่อยนะคะ
Some people, but not everyone.
โอ้โห หน้าห้างใหญ่แทบแตกนะครับ วันลอยกระทง อันนี้คือแบบ กะลามะพร้าวนะครับ เอามาทำกระทงนะครับ Sorry.
มันเดือดร้อนพ่อกูพ่อแม่พี่น้องกูไปเอาต้นไม้มาอีก เพราะว่าเราอะไม่ได้มีต้นกล้วยนะ เกิดมีแต่ไอ้เนี่ยเข็มแดงอะ
เดินแทบไม่ได้นะครับ บริเวณหน้าห้างนะครับ
ครับผมเมื่อสักครู่นี้ครับก็มีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่กันไปแล้วนะครับได้พบกับนางนพมาศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับน้องกิ้วหลุดงามสวยงามมาก น้องนี่เรายังพูดถึงน้องอยู่เลยนะฮะจริงๆสะกดทุกสายตาไม่สามารถละสายตาได้จริงๆ
That opening ceremony is just something stunning because we love to see Um, all of the gesture, right?
อืม
The way she graced the stage, the way she dressed in traditional and eco-friendly Thai traditional attire, it that is just something amazing เนาะสวยมากชุดก็เป็นแบบว่ารักธรรมชาติออกแบบมาเป็นอย่างดีขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ร่วมออกแบบนะคะ
ถูกต้องเลยนะครับแต่ว่ามาถึงช่วงเวลานี้นะครับเราจะมาร่วมสนุกไปกับวงดนตรีลูกทุ่งของเรากันนะครับซึ่งก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่มากด้วยความสามารถนะครับแล้วก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งจากรายการชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับมาจากโรงเรียนนาหลวงครับ
啊，那么现在呢，就是另外一个大家应该也是等待的时刻，
อืม
因为呢，我们有请到来自นาหลวง啊学校来这边呢来表演给大家看呢。他应该，他其实呢，在一个节目上赢了啊一些那个奖品。ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะเราโชคดีมากๆ Ladies and gentlemen, we lucky, we blessed because
อืม
we are um, we are lucky enough to see all of these talents from Na Luang School that will just come on stage, perform, and then show their talent because they've won some award as the first runner-up uh, in the program, in the singing contest, very famous one in Thailand.
อือ หือ อืม อ่า
I joined it when I was young as well.
โอ้
ดิฉันเคยร่วมตอนเด็กๆด้วยชิงช้าสวรรค์ใช่
จริงหรือเปล่าคุณ อ๋อ
พิธีกรนะไม่ได้ไปร้องเพลง
<laughs> อุ๊ยทุกคนน้องๆทุกคนพยักหน้าเลยนะฮะ
แล้วเราว่าถูกควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูความพิเศษ
<laughs> ครับผม
So I'm sure that there are really some wonderful kids out there to perform on stage and show their talent to the world เนาะ
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ต้องคึกคักนะพร้อมหรือไม่พร้อม
ต้องคึกคักไหม